เรื่องจริง Night Life นำเสนอโดย สกอตซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่า กลับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life นะครับแขกเราในคืนนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นเพื่อนผมมานานมากแล้ว คือตอนนี้เราทราบมาแล้วว่าคุณแม่ของคุณเดย์เนี่ยเสียไปพักหนึ่งแล้ว แต่อย่างน้อยประสบการณ์ที่ได้ไปอเมริกาไปจัดงานศพให้คุณแม่ มันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่น้อยคนจะได้สัมผัสได้เพราะว่าทุกประเทศปิด
อืม
ในทุกช่วงนั้น แต่ก่อนที่ไปคุยกันต่อคุยกับเดย์ตอนนี้ก่อน
ใช่ครับ
งานตอนนี้นอกเหนือจากไทเทแล้วคุณทำอะไรบ้าง
ก็ทำหนังเรื่องGame Changer ที่เราได้มีโอกาสได้produce ร่วมกับ Five Star
ยูทำเหรอ
Production ใช่ใช่ ใช่ใช่
Game Changer จำได้ 2P มาที่รายการนี้
เออเออ
มาโปรโมท
ใช่ครับ
ในช่วงเดือน อ้าว งั้นก็แสดงว่าตอนที่ 2P มา เดย์ก็ต้องมาโปรโมทด้วย
อืม
แต่ไม่ได้มาเพราะไปอเมริกา
ใช่ใช่
อ๋อ มีส่วนร่วมอะไรบ้างใน Game Changer เนี่ย
ก็ produce แล้วก็ทำพวก production แล้วก็score แล้วก็ทำเพลงหนัง
ยกเอาความรู้เรื่องการ produce หนังมาจากไหนอะ
ก็จริงๆอะเราเป็นคนชอบ ดูหนังทำหนังแล้วก็แสดงหนังอยู่แล้วเสร็จแล้วได้มีโอกาสได้ไปเล่นหนังกับ ลุคเบซอง แล้วก็เรื่องชื่อว่า The Lady แล้วก็
The Lady ที่มีมิเชลโยใช่ไหม
ใช่มิเชลโย
ซึ่งตอนนั้นนะปี 2011 ผมก็สัมภาษณ์คุณด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ใช่นานละนานละ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นคือภูมิใจมาก เฮ้ยแบบ
เออ
นักแสดงไทยที่ไปเล่นกับมิเชลโยซึ่งเป็นนักแสดงจีนที่ดังที่ฮอลลีวูด
ใช่ครับใช่แล้วก็เป็นผู้กำกับที่ ยิ่งใหญ่มากลุคเบซองเนี่ย
ใช่ลุคเบซองเก่งมาก
และนี่แหละถึงทำให้เรา into กับ movie มากเพราะว่าลุคเบซองเนี่ยเขาได้สอนนู่นสอนนี่เทคนิคในการ แบบมุมมองของกล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่คือไม่ได้สอนหรอกแต่เขาก็บอกว่าเออ
สอนเล่าเหรอ
you should do this you should do that อะไรเงี้ยแล้วเราก็เรียนแล้วก็มองเรียนไปด้วย แล้วก็ไอ้พวก production ของเขาแล้วก็การ on time ของเขาการทุกอย่างอย่างเงี้ยเขาสอนเราหมดเลยแล้วเราก็ได้เรียนรู้แล้วเออเราก็เลยเออเฮ้ย อยากทำหนังของตัวเองบ้างอยากลองทำบ้าง
แต่นั่นปี 2011 นะ
ใช่
ทำไมเดย์ถึงรอนานถึง 2020 อันนี้เริ่มถ่าย20 ป่ะ
ๆอืมใช่
เริ่มถ่ายปีที่แล้วป่ะ
ปีที่แล้วใช่
ทำไมถึงรอถึง
ก่อนโควิด
9 ปีกว่าจะถึงจะทับสร้างหนัง
เพราะว่าการทำหนังนี่มันก็ยากเหมือนกันนะไม่ใช่
ใช่
ง่ายๆเลย
อืม
เราก็เหมือนแบบสะสมประสบการณ์เอาไว้ แล้วก็ได้ไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรแล้วเราก็ค่อยๆเขียนสคริปต์ของตัวเองเออลืมไปบอกไว้ว่าเราเขียนพล็อตเรื่องด้วยเรื่องนี้ใช่ๆ
เขียนด้วย
ก็เลย ค่อยๆเขียนมาเขียนไป มันก็เลยอยู่กับเรามานาน แล้วก็มาอยู่กับ Five Star อีก 3 ปี
งั้นแสดงว่าเรื่อง Game Changer นี่ถูกเขียนมากี่ปีละ
โอ้ก็เอา3 ปีดีกว่าแน่นๆ
อ่ะ
แน่นๆ3 ปีแต่พล็อตเรื่องก็
จนแบบมันมาเจอกับ Five Star ด้วย
ขยับขยายใช่ครับ
แล้วก็ขยายมาเป็นหนังสุดท้ายเลยเฮ้ยงั้นย้อนกลับไป
ใช่ ใช่
2011 หน่อยตอนที่ไปเล่นกับมิเชลโย
อืมอืม
เล่นกับลุคเบซอง
อืม
เรื่อง The Lady ใช่ไหม
The Lady ครับ
จากนักร้องฮิปฮอปดังๆ คนหนึ่งในเมืองไทย
อืม
ไปแจ้งเกิดฮอลลีวูดได้ไง
ก็ หนังเรื่องเนี้ยมันจะเกี่ยวกับอะไรนะเขาเรียกThe Lady เกี่ยวกับองซานซูจีใช่แล้วทีนี้เขา
อืม
need cast ที่ ต้องการคนที่ดูหล่อมั้ง <laughs> ก็เลยได้มี
นี่
<laughs> เดี๋ยวจะเครียดไปไง <laughs> เขาเลยอ๋อ
ทุกคนมันมีความเท่ของเขาเองไม่ใช่แต่เอาจริง
เออ
ๆ สิทำไมเขาถึงเลือกเรา
ก็จริง ๆ แล้วด้วย character ด้วยแล้วก็ด้วยสิ่งที่เราเป็นด้วยสิ่งที่
อืม
look ของเราด้วยเพราะตอนนั้นผมเรายาวอะไรเงี้ยเขาก็ดู
ใช่
look เซอร์ๆเป็น นักเรียนเขาเรียกนะ ปฏิวัติอะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยเฮ้ยเห็นแววเราเขาก็เลยแบบเออมาลองมา
อืม
cast หน่อย cast ตอนที่ cast เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นกับใคร
อืม
ใครเป็นผู้กำกับ พอรู้ว่าเราได้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ได้ไปเจอผู้กำกับเว้ยเดินเดินไปเฮ้ย ลุคเบซองนี่หว่าบอกโหตื่นเต้นมากเลย
อืม อืม
ทำไงวะ วิ่งพอคุยกับเขาเสร็จปั๊บ Can you wait? Can you wait one minute?
อืม
ลงไปไปเอาซีดีของตัวเอง I have a CD too. You wanna have it?
ยัดเยียดให้เขาเขาก็เลยรู้จักว่าเมืองไทยมีไทเทเนียม
<laughs> ยัดเยียดให้เขา ใช่ ใช่ใช่ This is me. Oh really? This is you? อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้คุยกันได้ก็เลยสนิทกันนิดนึง
อ๋อ
แล้วเขาก็ชอบฮิปฮอปด้วย
อ่ะใช่รู้ภาษาฮิปฮอปด้วย
เออใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเดย์เนี่ย เข้าไปเป็นหนึ่งใน casting ได้ยังไง
อืมมีพี่คนหนึ่งเขา
คนไทย
คนไทยเขาก็ติดต่อเรามา แล้วก็ลุคเบซองเขาก็อยากจะได้ character นี้ character นั้นเขาก็บอก specific เลยว่าเอออยากจะได้ประมาณนี้
แค่อยากรู้อะ
อืม
คือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับซันซูจีใช่ไหมก็ต้องเป็นคน
ใช่
Asian
อ่า
ใช่ไหม
อืม
ทำไมมันตกมาที่เราอะทำไมมันไม่ตกไปที่ คนใดคนหนึ่งในเมืองจีน คนใดคนหนึ่งในเมืองเวียดนาม คนใดคนหนึ่งในฟิลิปปินส์ทำไมอะ
เออ อันนี้มันน่าจะต้องถามลุคนะ
หรือว่าเขาเลือกเฉพาะคนที่เล่นในเมืองไทย
อันนั้นก็มีส่วน เพราะว่า production เขามาถ่ายที่นี่
อืม ที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยอันนั้นก็มีส่วน แต่ก็มี cast หลายคนนะที่เป็นคนพม่าด้วยนู่นนี่นั่นด้วย
อ่า
เออ ไม่แน่เราอาจเราเพราะว่าเราอาจจะมีเชื้อเป็นพม่ามั้งก็ไม่รู้เออนี่ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่อันนี้
แล้วสุดท้ายเขาบอกไหมว่าทำไมถึงเป็นเรา
ไม่ได้ถามเลยนะ ไม่เคยถามเลย
อืม
เออแต่รู้อย่างเดียวว่า character เราถูกต้องที่เขาต้องการ
อืม
คือมันดูเซอร์ๆผมยาวอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบไม่ค่อยเขาเรียกนะเกเรเกเรนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
<laughs> นิดนึง
<laughs> นิดนึง
เกเรนิดเดียว ถ่ายทำยากไหมตอนนั้น
<laughs> ยาก
เหรอ
ยากยากยากเพราะว่าหนึ่ง
แสดงว่าเมืองไทยกับเมืองนอกถ่ายทำต่างกัน
ต่างกันเพราะว่าเราต้องไปเรียนเลยนะเราต้องไปเรียนอ่ะโอเค เราต้องไปเรียนภาษาพม่า
อืมอืม
2 อาทิตย์
อืม
ซึ่งยากมากแล้วเราก็ต้องจำ dialogue ทั้งหมดทุกอย่าง แปล
แค่ dialogue ทั้งหมดเป็นแต่เป็นภาษาพม่า
<laughs> ใช่
ต้องจำนั้นให้ได้ 2 อาทิตย์
ต้องจำอันนั้นให้ได้ เราก็ต้องทำตัวเองให้เหมือนกับคนพม่าและเป็นนักศึกษาพม่าที่นู่นที่แบบว่าหัวรุนแรง
แล้วเราไปเรียนที่ไหนอะ
ก็มี เขาส่งอาจารย์มาให้ซึ
อ๋อเหรอ่
งพูดภาษาอังกฤษได้พูดพม่าได้พูดไทยได้
อ่าอ่า อ่า
เก่งมากคนนี้แล้วเราก็เลยได้เรียนรู้เขาอยู่เขา2
อ่า
อาทิตย์
อืม
เหมือนไปเข้าแคมป์อ่ะ2 อาทิตย์ วิธีการพูดวิธีการเดินวิธีอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ต้องอยู่แคมป์ของเขานะ
อืม
โดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบไม่ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็คงได้กลับบ้านอะไรเงี้ยแต่เราต้องอยู่ที่นั่น
ถ่ายนานไหม
ต้อง ประมาณ3 เดือน ประมาณ3 เดือน
แล้วคิดว่าพอถ่ายจบปั๊บคิดว่าคุ้มไหมครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะหลายครั้งก็ได้จากนี้ไปแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นหนึ่งในนักแสดงฮอลลีวูด
คุ้มมาก ๆ เพราะเราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายจากเขาจากลุคเนี่ยเยอะมาก
อืม
ทั้งวิธีการทำงานของเขาทั้งมุมมองเขาทั้งมุมกล้องของเขา แล้วก็วิธีการคุยกับนักแสดง คุยกับทีมงาน ทุกคน respect เขาหมดเลย
อืม
ทั้งกลัวทั้งรักทั้งคือเขาเรียกว่ามีทั้งพระเดชพระคุณ
อืม
พระเดชเนี่ยคือกลัว พระคุณเนี่ยคือเอ้ยรักเว้ยอะไรเงี้ยพอพูดอะไรปุ๊บ
อืม
ทุกคนก็จะ
อืม
พอสนุกสนานเขาก็จะอยู่กับเราได
อื้ม
นี่คือวิธีการทำงาน แล้วก็เขาเป็นคนที่ on time ที่สุด พอมาถึงเซตเนี่ยทุก สิ่งทุกอย่างต้อง move on เลย
ต้องพร้อมเลยใช่ไหม
ต้องพร้อมเลยปั๊บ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 
งั้นแสดงว่านักแสดงต้องมาก่อน
on time ใช่
เดย์ก็ไปก่อน
โหยเราต้องมา ตั้งแต่ตี 3เพราะอะไรว่าต้องลบรอยสักออกก่อน <laughs> ลบรอยสักออก <laughs> 2 ชั่วโมง
<laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วนักแสดงนักเรียนพม่ามีสักไม่ได้เหรอ
เพราะว่าสมัยก่อนด้วยมั้งถ้า
อันนี้คือเขาย้อนกลับไปปีไหนอะ
โหยนานนะรู้สึกนานมากเพราะว่าเราเล่นเป็นนักศึกษาพม่า ที่ปัจจุบันเนี่ย น่าจะเป็น อยู่ในรัฐบาลของ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยมานักศึกษาเป็นคน
ก็เลยมีรอยสักไม่ได้อ่ะเข้าใจแล้ว
ใช่ เออ
แล้วหลังจากเจอลุคเบซองแล้วตอนนี้นั่นคือ2010 2011 ปีเนี้ย 2021 แล้ว
อืม
เราได้สะสมประสบการณ์อะไรมาบ้าง along the way
อืม
ที่ทำให้เรามาเป็นโปรดิวเซอร์ของหนังใหญ่ได้ถึงเมืองไทย
โอ้ใช่ along the way เอางี้ได้ประสบการณ์มาก ๆ จริง ๆ ก็เพราะว่าลุกไปส่องนี่แหละ
อืม
เรื่อง production เรื่องการทำงานนะ แล้วก็เรื่องการแสดงนี่น่าจะมิเชลโยก็ให้เราได้เยอะเหมือนกัน
เขาสอน
คือเขาไม่ได้สอนหรอก คือมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย มันขำมันขำมาก ๆ เลยแต่ซีนนั้นน่ะต้องแบบว่าต้องนิ่งมาก
ต้องซีเรียส
ต้องซีเรียสมาก ไม่อยากจะพูดถึง detail นะแต่แค่แบบว่าเฮ้ย
อืม
ขำมากเลยว่ะกูจะหัวเราะอยู่แล้ว แบบแล้วเราก็หัวเราะประมาณ5
<laughs>
take อะทนไม่ได้หรอกเขาก็เลยบอกว่า
เออ
"Hey, do this" เพราะถ้าสมมุติอยากจะรู้สึกว่าจะหัวเราะเนี่ย หายใจเข้าลึก
อืม
แล้วค่อยๆแล้วก็มองตาเขา
เหรอ
ถึงเขาจะดูตลกยังไงหรืออะไรยังไงแล้วเราก็ in character อยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือซีนที่ ทุกซีนนะครับเวลาถ่ายหนังถ่ายหรืออะไรเนี่ยเราจะอยู่หน้าเซตใช่ไหมมันก็ยังจะเห็นคนที่คอยทำงานอยู่หลังเซตหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แต่พอเซตของเขาเนี่ย คือไม่มีใครนอกจาก สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราแล้วทำให้เรารู้สึกอินไปกับสถานที่จริงประสบการณ์จริง
อืมอืม
แล้วก็ความรู้สึกตรงนั้นเฮ้ยคนโดนยิงเป็นยังไงเราโกรธคนนี้ แต่หรือคือเราไม่เห็นทีมงานเลย
ใช่
นั่นคือทำให้เราโฟกัสได้แล้วก็ เรารู้สึกได้จริงๆว่า
อย่างนี้แสดงว่าหลังจาก 2011 ถ้าเกิดมีโอกาสได้เล่นฮอลลีวูดได้อีก 3-4 เรื่องเราจะเป็นนักแสดงที่ดีมากๆเลย
โอ้โฮไม่อยากจะพูดว่าดีมากๆแต่ก็จะ
ดีกว่าเดิมเยอะ
น่าจะพยายามให้มากกว่านี้เราไม่คิดว่าเป็นคนเก่งขนาดนั้นเออ
แต่นี่ก็คือหนึ่งในน้อยคนนะครับคือผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับคนไทยที่ยังเก่งที่มีโอกาสได้สัมผัสคำว่าฮอลลีวูดหลายคนแต่ไม่ได้เยอะ น่าเสียดายที่ฮอลลีวูดยังไม่ได้ค่อยเปิดโอกาสให้กับนักแสดงชาวไทยมากเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่พูดไปถึงปุ๊บอ่ะโทนี่จา
พี่จาก็ไป อืม
อ่ะต้มยำกุ้งปั๊บคนก็จะไปกัน
อืมๆ
ที่เหลือก็จะมีแค่เรื่องสองเรื่องเท่านั้น
อืม
แล้วเดย์ก็คือหนึ่งในนั้นที่มีเรื่องนี้เข้ามาด้วย
อืมอืม
YouTube ของตัวเองชื่อว่า SD ไทเท อันนี้มีอะไรอ่ะใน
SD Thai
YouTube
ก็ ชื่อของมัน ใน episode หรืออะไรเนี่ยตั้งชื่อว่า whatever day
อืม
whatever day ก็หมายถึงว่า whatever day จริงๆ อะไรก็ได้ตามใจ day
<laughs> เอาไม่มีจุดหมาย
<laughs> ก็คือ <laughs> ไม่มีจุดไหนก็คือคอนเทนต์อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะทำกับข้าวก็ทำอยากจะไปเที่ยวก็เที่ยว
เออ เออ
มันเหมือนทำเพราะว่า อยากจะเป็นไดอารี่ของตัวเองเก็บเอาไว้ เก็บไว้แล้วก็ไอ้สิ่งที่ทำกับข้าวหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นเมนูที่เราคิดขึ้นมาเองแล้วเราก็จะเก็บแล้วก็เราก็เขียน recipe ไว้
อืม
เผื่ออีกวันข้างหน้าเราอาจจะทำ e-book ก็ได้หรืออะไรอย่างงี้
อืม
ก็คือเป็นความสนุกของเราแล้วก็เผอิญเจอตอนโควิดตอนที่เฮ้ยเราออกไปจากบ้านไม่ได้โอ้โฮนานนะ
อืม
ก็เลยทำกับข้าว กับแฟนถ่ายให้แฟนถ่ายให้ทำกับข้าวก็แล้วเออเว้ยมันสนุกดีเหมือนกันนะ
อืมอืม อืม
ได้พูดกับตัวเอง
ถามนิดนึง ด้วยความที่เราสองคนโตมาใกล้เคียงกันมาก็คือเราโตมาแถวนิวยอร์กนี่แหละผมอยู่นิวยอร์กมาตั้งแต่เด็กนี่แหละ
<laughs> อ่ะ ครับ
ณตอนนี้อเมริกามันไม่ปลอดภัยสำหรับคนเอเชียเหรอทำไมหลังๆเนี่ย
อืม
ถึงเห็นแฮชแท็ก Save Asian
อืม
Save คนนู้นคนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่อเมริกามันไม่ปลอดภัยสำหรับคนเพราะว่าอเมริกานี่คือ melting pot หรือว่าหม้อที่เขาตุ๋นทุกชาติรวมกันไว้แล้วทำไมเอเชียตอนปีนี้มันถึงโหด
อืม จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าไม่อยากจะ เขาเรียกว่า ไม่อยากจะลง detail นะเพราะว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะเรื่องนี้มันพูดยากมันละเอียดอ่อนมันแบบ
อืม
sensitive มาก
อืม
มันพูดถึง identity ของคนนะ
เข้าใจแต่เห็นที่ข่าวที่มันลงมาคือสมัยเนี้ยพอมีข่าวอะไรปั๊บอ่ะมันก็จะมาทันทีเราจะเห็นในภายในเวลา5
อืม อืม
นาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นที่นิวยอร์กปั๊บเราเห็นเลยใช่ไหม
อืมอืม ใช่ๆแต่อยากจะบอกความรู้สึกมากกว่าว่าเออรู้สึกไม่ดี
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอเมริกามันพวก racist เนี่ย มันเยอะมากอยู่แล้วแล้วก็
แต่เราไม่รู้เราไม่เห็นคือถ้าเราเห็นเราอยู่ในนิวยอร์กจะไม่ค่อยเห็นเพราะคิดว่า
เออ อืม
ทุกคนรักทุกคน
อืม แต่ที่ที่มันมีอะมันเยอะมากจริงๆอยู่แล้วด้วยและตอนนี้มันเยอะขึ้น
อืม
ผมจะบอกแค่ว่า รู้สึกไม่ดีแล้วกัน
อืม
ไม่อยากจะพูดถึง detail แต่จริงๆสิ่งที่ดีๆอะมันก็เยอะนะแต่เขาไม่นำเสนอ
อืม
เขาชอบนำเสนอในสิ่งที่ไม่ดีอันเนี้ยอันนี้คือเลยทำให้คนมองนู่นมองนั่นเป็น อะไรนะเขาเรียกมองลบ
อืม
มันน่าจะนำเสนอในสิ่งที่ดีๆบ้าง เวลาถ้าเขานำเสนอในสิ่งที่ดีบ้างอะไรเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
เอาอย่างนี้เดย์ยังอยู่กับเราที่นี่นะครับแต่ตอนนี้เราจะบอกว่าเราจะมีอีกหนึ่งสกู๊ปที่น่าสนใจมากเลยเพราะเขาพูดถึงเรื่องของเน็ตไอดอลคือเมืองไทยเนี่ยจะมีเน็ตไอดอลอยู่เยอะแยะมากมายแต่ถ้าคนไทยที่อยากเป็นเน็ตไอดอลที่เมืองจีนเขาต้องทำยังไงบ้างต้องมีความสามารถยังไงบ้างไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วง Life in Trend กับเฟรนไฟค่ะ วันนี้จะพาไปติดตามชมเรื่องราวความสามารถที่ไม่ธรรมดาของสาวไทยคนหนึ่งที่ตอนนี้เธอกลายเป็นกระแสไวรัลและเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ของจีน จนสื่อของจีนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะมาพูดคุยกับน้องคนนี้นะคะ
为何与我用多年的
เรื่องนี้กลายเป็นกระแสไวรัลหลังจากคลิปวิดีโอถูกโพสต์ลงเวยปัวของ CRI News สื่อโซเชียลมีเดียของประเทศจีน เป็นบทสัมภาษณ์และสกู๊ปพิเศษช่วงตรุษจีนในช่อง CCTV 13 เมื่อสาวน้อยคนไทยคนนี้นะคะ กลายเป็นกระแสดังเพียงชั่วข้ามคืนในช่วงเทศกาลตรุษจีน โดยคลิปนี้มีผู้ชมเข้ามาชมกว่า 15 ล้านวิว ด้วยยอดแชร์กว่า 4,000 ครั้งค่ะ สุดยอดมากๆ
为何与我用多年的努力，漂洋过海的来学习。
สาวน้อยในคลิปนี้ชื่อน้องแหวนค่ะ ชื่อว่านางสาวณัฐนรีบรรลือเผ่าพงศ์หรือว่ามีชื่อจีนด้วยนะคะหยางจิ้นยี่อายุ 23 ปีเท่านั้น เธอเกิดที่จังหวัดลำปางแล้วก็อยู่ที่ลำปาง เธอเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งการประกวดร้องเพลงจีนในโครงการสะพานสู่ภาษาจีน หรือว่าฮั่นหยู่เฉียวประจำปี 2020 ที่จัดขึ้นในประเทศไทย น้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเธอชอบดูซีรีส์จีนที่ชอบมากที่สุดคือจะเป็นแนวย้อนยุคเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องแหวนเรียนรู้แล้วก็รักภาษาจีนค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมจีนแขนงต่างๆด้วยนะคะ ทั้งพู่กันจีน แล้วก็วาดภาพจีนด้วยตัวเอง อีกหนึ่งความสามารถพิเศษเลย น้องแหวนสามารถเล่นเครื่องดนตรีจีนได้อีกด้วย ด้วยความรักในภาษาจีนแหวนเลือกเรียนต่อนะคะในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์ ภาคภาษาจีน หลังจากนั้นเรียนจบปี 2020 ค่ะ ตัดสินใจอย่างมุ่งมั่นเลย ที่จะเป็นคุณครูสอนภาษาจีนที่บ้านเกิดจังหวัดลำปาง เพื่อจะได้สอนเด็กไทยให้รู้ภาษาจีนมากขึ้น น้องแหวนยังบอกกับ CCTV นะคะว่าช่วงตรุษจีนที่ไทยจะประดับประดาไปด้วยสีแดง คนไทยเชื้อสายจีนก็จะแขวนโคมไฟ แล้วก็จะแปะกรคู่ติดอยู่ตรงประตูหน้าบ้านทางเข้า ทุกคนจะใส่เสื้อสีแดงค่ะ เพราะว่าเรามีความเชื่อเหมือนกัน สีแดงเป็นตัวแทนแห่งความเป็นสิริมงคล รวมถึงการมีการจัดแสดงเฉลิมฉลองต่างๆ ทั้งเชิดสิงโตนะคะครึกครื้นมากๆในช่วงนั้น ปิดท้ายน้องแหวนยังได้อวยพรคุณผู้ชมเป็นภาษาจีนด้วยนะคะ เป็นไฟแปลมาให้นะ ความหมายคือสุขสันต์วันตรุษจีน และขอให้มีแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้น้องแหวนยังโชว์บทเพลงด้วยค่ะ เพลงที่ชื่อว่า Blessing All Around ในเวอร์ชั่นที่ได้แปลและดัดแปลงเนื้อมาจาก Love All Around โดยมีต้นฉบับมาจากเพลงอยากจะร้องดังๆของปลามี่ใน MV เราจะเห็นภาพน้องแหวนใส่ชุดกี่เพ้าสีแดง นั่งบนรถม้าทัวร์รอบลำปางในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ น่ารักมากๆ
花都挂灯笼，气氛都非常浓，到处都可见舞狮又舞龙。新年又穿新装，春联又贴门窗，牛年春节吉祥。拜年要来得早，红包要来得巧，祝福时别忘说萨瓦迪你好，锣鼓又震震天，烟花绽放人间，除夕热闹团圆。
ล่าสุดแฮชแท็กที่แปลเป็นไทยได้ว่าแฮชแท็กเด็กสาวไทยร้องเพลงจากบ้านไกล มาเพื่อเรียนภาษาจีน มีคนเข้ามาดูถึง 14 ล้านคน หลังจากที่คลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ โพสต์บนโลกออนไลน์ในสื่อโซเชียลของจีนได้เพียง 1 วันเท่านั้น ทั้งหมดนี้คือช่วง Life in Trend กับเฟรนไฟค่ะ
เรื่องจริง Night Life.